โพสต์คลิปเท่าไหร่ก็ไม่มีคนเห็น ลองทำสิ่งนี้ดูก่อนค่ะ เข้ามาที่ Facebook ส่วนตัวเลยค่ะ แล้วกดที่ขีด 3 ขีด กดที่รูปฟันเฟืองค่ะ เลือกที่การตรวจสอบความเป็นส่วนตัวค่ะ กดไปที่คนที่คุณสามารถเห็นสิ่งที่คุณแชร์ได้ กดดำเนินการต่อ กดถัดไป ตรงนี้เป็นกลุ่มเป้าหมายเริ่มต้นค่ะ ถ้าของใครยังไม่เป็นสาธารณะ กดเลือกให้เป็นสาธารณะเลยนะคะ ตรงนี้เป็นสาเหตุหลักๆเลยค่ะ ที่ทำให้เพื่อนๆไม่เห็นคลิปของเรา กดเลือกสตอรี่ให้เป็นสาธารณะด้วยค่ะ จะช่วยเพิ่มการมองเห็นได้เพิ่มขึ้นทีเดียวค่ะ ถ้าใครมี Instagram สามารถกดเลือกแชร์ไปยัง Instagram เสมอได้นะคะ กดเปิดไว้เลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วกดถัดไปได้เลยค่ะ กดถัดไปค่ะ เพียงเท่านี้เวลาเพื่อนๆโพสต์คลิปโพสต์ข้อความ ก็จะมีผู้คนเห็นคลิปของเพื่อนๆมากขึ้นแล้วค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ